ได้ประมาณรูปหนึ่งนี่แหละ
จนไง
ใต้น้ำ
ก็เลยปวดโดน เมื่อตายได้หนัก
นี่มันสีเลย
ยาย
ประมาณนี้มันยังสีงาม
เอ้ย ยาย ยาย
หัวโป้งลงยังไง
มาเล่นกล้องหน่อยมาใกล้ๆหน่อยใกล้ใกล้ใกล้มือหน่อย
โอ้ เอาไม่เอาแบบ
มันต้องมุมนี่แหละ
เมื่อกี้นะเอ้ยได้บ่
ได้ป่ะครับ
ได้บ่
ไม่อีกรอบนึง
นั่งยิ้มไปกดเบิ้งอย่างว่ามันสิมีภาพดูดเด้
ว้าพญายตับพาพญายตับธรรมศาสตร์แห่งเด้อ
อีกรอบนึง
พาพี่ตับธรรมศาสตร์เด้อ
สวยจริง ต้องมุดลงไป
อ่ะ นั่น ไม่หลับไม่นอนนะ
เพิ่งขึ้นจากน้ำเมื่อกี้เนี่ย
ผมฟูขนาดนั้นนะ
ลงน้ำน้ำกัดหัว
การหัวได้ฟูเลย
น้ำกัดหัวฟูเลย ขึ้นจากน้ำทรงนี้เลย
นะ มันก็เก๋ไปอีกแบบ เก๋ไปอีกแบบเว้ย
ได้อยู่นะจะสวยอยู่
22อันนี้
คือคุณยายคือแบบแปะยิ้มนี่
เหมือนโกรธใครมา
ตั้มไม่หนาวไหมตั้ม
ได้อยู่สวย
ไม่หนาว
บอสเอาหนาเดี๋ยวของเอามาแปะนะ
อุ่นพี่อยู่นี่อุ่น
พอใช่อีกเนี้ย
ถ้าขึ้นไปน่ะมันหนาว
ใช่อีกเนี้ยเอาไหม เอาไหมเอาไหม
เออไปเฮ็ดมาคือปั่นปั่น
เออเดี๋ยวกำลังสิแบบสิไปเด้อเดี๋ยวถอยหลังก่อนแป๊บนึง
โอ้ยยิ้มดีกว่าไทยไม่ได้พบเรื่อง
ถ่ายใต้น้ำตอนนี้คือถ่ายใต้น้ำ
ไอ้พบน้ำไม่เข้าไงวะไอ้พบ
โอ้ของเทียดีวะ
ของอะไร
ใช่เหมือน
ซัมซุงป่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวจอคือดับ
จอดับแล้ว
ดับเหรอ
ได้ไป
ไปเหรอเครื่องข่อย
ไอ้พบเอาน้ำไม่เข้าเหรอ
มันบอกแช่ในน้ำได้เนาะมันดิก็เอาลงมาเสียมันจะดับเหรอ
รุ่นเดียวกันปะเนี่ย
บออันนี้23รุ่นใหม่กว่า
อืม
ไม่กว่า
ช็อตแล้วจ้า
เดี๋ยวว่า
บ่ชอบดอกเอาวางไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะติด
เอามาเบิ่งนะ
อันนั้นของปันปัน
อืม
S23ตัวใหม่มันกันน้ำได้นี่
ใช่ปกติก็
เออก็มันกันได้ อันนี้ก็กันได้มันไม่
เออไม่ต้องเสือก อย่าเสือกเรื่องกู
มันไปแล้วมันออกแล้ว
ซีดออกคือวิตาน้ำ
ได้บ่
ในมันเนาะ
ครับไปครับ FC ครับ ไอ้พบของเองกันน้ำได้ไงวะ
เออเลิศ
พบของพี่พบมีรูปากกาไหม
มีอยู่แล้ว
อ๋อแล้วเราจะถ่ายยังไงให้มันสวยล่ะ
มันนอก
ต้องแบบล่อฟุกอย่างเดียวไทยใต้น้
โอ้ยรอ
มันต้องแล้วแต่ช็อตเลยนะ
ำแต่ iPhone ชัดกว่านะ
โอ้ยไม่กล้าลงหรอก ไม่มีตังค์ซื้อใหม่ เอาถ่ายไหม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 อีกรอบนึง
ของ
จะเสียสวยๆจะทำสวยๆเลยนะ
ของปันปันก็ต้องลองใหม่เลยนะ
สวยๆแบบไหนไม่รู้แหละสวย
มันใส่เวลาโฟกัส
ปัน
มันคือจะมัน
ดีดน้ำหน่อยดิ
เมื่อยเหรอ
หนึ่งสองสาม
เมื่อย ยิ้มน้ำดิยิ้มมื่นตาพอ
รอทำไมวะ
แล้ว
ยิ้มแล้วกับ
ผู้บักไงแล้ว
เมื่อยหย่อนอยู่เด้อการหายใจดูป่ะ
ดุกดิกดุกดิก
มันไม่ดูติดก็ไม่ได้มันเหมือนตัวเราจะลอยขึ้นอ่ะ
เช็ดหน้าจอยหน่อย
ฮะ
ยืมเสื้อหน่อยเช็ดมือ
มันได้อ่ะ
เทกินน้ำแน่ลูกพี่
ใส่แก้วให้เด็
เด็ก
ใส่นี่บ่
คือใช้น้ำโดนก็ดีเนาะ
โอ้มีสูมีความพยายามดี
มีความพยายามบ่ได้ไหมสรุปแล้ว
รูปนี้ได้อยู่นี่ แต่ว่ามันเป็นอ้วน
เอาก็ไปแฟบได้อยู่ไหม
ๆต้องเฮ็ดฟิวแบบปันๆไหวมากตรง
เออตรงๆโอเค
สวัสดีครับเพชรพลอย
ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดพักผ่อนของพวกเราทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ
จ้า
เมื่อกี้น้องไม่พลอยก็ไปที่เวทีที่งานที่พวกเราจะเล่นพรุ่งนี้นะคะ ที่ลำไปมาบุรีรัมย์พอดีไปคุยงานมา
จ้า
น้องไม่พลอยจะถ่าย MV เพลงใหม่
ใช่ไหม
ซิงเกิลแรกของน้องไม่พลอยชื่อ เพลงว่าฝากไว้ให้จีบนะคะ มีพระเอกวศิวดล น้องนัทสุรศักดิ์แล้วก็น้องหมอนอิงนะคะ
อืม
เล่น MV ให้แล้วก็อีกคนหนึ่งเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นใคร
อ๋อ
ถ่าย MV วันที่ 5 นี้ค่ะ
อืมขอให้ปังๆ
เขาบอกคนมีหนวด
ฮะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ โอเคนะ
ค่ะ
จ้าขอปังๆดังๆมัน
ขอบคุณค่ะ
ได้หมดที่
เดี๋ยวให้กดได้แล้ว
แข้งเลยน้ำมันคุณดอก
กดเด้งซะ
ใครเล่นปอกเด้ง
เล่นไง
คนนี้ใครเป็นเจ้านะ
ใครจะเป็นเจ้าพี่อาชิตะ
เยซูเอา มันคือขึ้นเฮดีอาร์ป่ะ
นี่ลายอยู่หันเปียง <laughs> หาเต้นโดนฝุ่นน่ะ จะมาสิรับค่าสะ
พี่ปังก็อยู่นี่แหละ
ไงยังไม่ได้ค่ะว่าชื่อตัวหนู
นางเอก
มือ
สีมาเซ็ตโทรศัพท์
นางเอกจะมาเล่นน้ำแล้วเนี่ย
เอาไปแขวนเลยฝุ่น <laughs> ด่างด่าง
เดี๋ยวขออนุญาตตั้งค่ากล่องมันขึ้น HDR มันไม่เป็นปรับ
ตอนถ่ายนางเอกให้ดูอ๋อมแอมคุมให้ดีเลยอ๋อมแอมถ่ายคุมให้ดีเลยเดี๋ยวจะถ่ายออกสื่อหน่อย
ถ่ายออกทำไม
แต่เราก็ไม่ได้โป๊นี่
ไม่โป๊หรอก
สั้นกับเสื้อ
ใส่ผ้าสันเล่นน้ำมันก็เป็นจังซี่ล่ะ
ไม่โป๊หรอกแต่ไม่อยากให้คนรู้
เราไม่ได้ใส่บิกินี่
มึงก็ถ่ายไม่รู้กี่ภาพแล้ว ถ่ายไม่เป็นไร
โอ้โบอยากอาย
อายอะไรเอาสายยายมาใกล้ๆลงไปก่อนเลย
เดี๋ยวเป่าลงน้ำก่อน กันเล็กน้อย
โยนหรือว่าจะให้งั้น
หนึ่งสองสาม
เอาเลย
แฮ่
อ่ะอ่ะ
เริ่มที่เลย
นูลงแล้วรอบหนึ่ง
เอารอบนึงลงหรอ
เฮ้ยเขาว่ายน้ำไปดื้อ
ดูบรรยากาศธรรมชาติ
เอ้าน้ำโชคลูก โอ้แล้วลอยอันนี้ก็ว่าอยู่แล้วก็ลอยได้
สิว่าได้ไหมคือว่า
มันมีอันนี้ยังไง เอาไหม
อะไร
ไหนล่ะจิ๊
ลูกพี่
ไม่มีอะไรถ่ายไว้ เข้ากล้องไง
ขอจับหำหน่อย
ไอ้เหี้ย
ติดเหลือง
ไม่ธรรมดา
ได้ปะ
อยากถ่ายรูปอ่ะ พี่ปันปันมาถ่ายรูปมา
ยับออกเด้อปันยับออกเด้อออมแอมอีกท่านลูกใต้น้ำ
เอออ่ะโอเค
ถ่ายไม่รู้กี่รอบแล้วเองไงอีสายยาย
ถ่ายรูปได้หน่อยนะ ถ่ายใต้น้ำก็ได้โทรศัพท์ใครอ่ะ
โทรศัพท์สุดยอดซัมซุง
ถ่ายใต้น้ำมัน
พยายามหลายรอบแล้ว
ดูบก
ได้สูได้กันได้รอบนี้เอาผ้าเช็ดตัวมา
เสียเงินอีกแล้วข่อย
เพิ่นแย่พาเช็ดตัวให้เพิ่นแย่เพิ่นสิเช็ด
ถ่ายไม่รู้กี่รอบ
เนี่ยตรงนี้แสงเยอะเพราะว่า
มันเป็นบางที
ถ่ายแล้ว
ภาพมัน
มันมี
ไม่ค่อยต้องตัดต่อครับแฟนคลับ FC บรรยากาศทั่วไป
ประมาณเนี้ย
ห้องกับมูดพร้อมกันบอก
แม่
ความเรื่องความบอก
มุดอยู่นิ่งๆนะเหรอ
เราต้องลืมตาไหมอ่ะ
ลืม
ลืม
ไม่ทำได้หมด ลืมตาทำท่าอะไรอย่างเงี้ยได้หมด
แต่ว่ามันถ่ายวิดีโอไม่ชัด
แต่ว่าต้องพร้อมกัน
แต่ว่าต้องพร้อมกันนะ มันชัดเตือน
นับน้ำเด้อ
รับหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็ลง
พญาตับจะร้องอันนี้
อย่าหาแนวเสือกมามัดขากูไว้ได้จิบ่ได้เด้ง
หนึ่งสองสาม
ตายได้ไง
เออมันละเด้งขึ้นตลอดเลยอ่ะ
มันเด้งออกจากกล้อง
มันถึงน้ำไรพูด
บอกมันคือจังมีคนสัมผัสกันเนี่ยน้ำมันเป็น
แล้วมันน้ำไม่เข้าเหรอ
เข้าก็ช่างมัน
มันกันน้ำพี่
เนอะ
เข้าก็เป็นไรโทรศัพท์ผม
ใครอ่ะไดมอนด์
เนอะ
ไปเดียไปใส่วะ
ยังสิเตรียมตัว
สู่หัวเว่ยบ่ได้ปะพญาตับหัวเว่ยนี่โคตรชัดเลยชัดแบบชัดที่เฮีย
โอ้ยแบบ
ไข่
พวกแม่กล้อง
ที่ 30ข่อย
ไข่ก็ออกเสยไหม
บนโลกใบนี้ไม่มีกล้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปที่เรื่องหมดภาพบุคคล
กินง่ายมาก
เงาไปละ
กินอีกแล้วตื่นมา
จะไม่จบคลิปอีกแล้วปะ
ยังไม่จบเลยต่อไปต่อมาไม่ค่อย work อ่ะเองฝากคลิปพี่หน่อย
ฮะ
ฝากหน่อย ช่องป๋ามด
ครับผม
เออเออ
ครับ
ให้ผมฟูได้ไงวะน่ะ
น้ำกัดเนี่ยหรอ
เหรอ
ลงน้ำเพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้
ชี้เลยเหรอ เหมือนผีหลอกเลยนะ
นี่อย่างนี้เลยเนี่ยอันนี้สระผมแล้วก็เป่าแห้งแล้วเป็นตรงนี้เลย
เหรอมันก็หล่อเหมือนเดิมแหละโอเค
เอา
ไม่เราทาพวกครีม
พญาตับชัดอยู่ในของเจ้า มันหาหนาบ่เห็น
โอเคครับแฟนคลับ FC ครับผม ติดตามป๋ามดอยู่ยาว ธรรมชาติของ
ไอ้พวกถ่ายรูปให้แน่คอยที่นั่งอยู่นี่เจ้าถ่ายใต้น้ำเห็นไหม
มันบ่เห็นมันเป็นเงา
การหยุดพัก
ต้องลอง
มา relax กันนะครับสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ
ไม่เห็น